แล้วก็ตลอดช่วงการประชุม APEC ที่เกิดขึ้นตลอดสัปดาห์นี้นะคะก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสทองของการท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวจากกรุงเทพมหานครรวมไปถึงปริมณฑลก็แห่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในช่วงของวันหยุดพิเศษสร้างสีสันเพิ่มความคึกคักให้กับพื้นที่ภาคตะวันออกอีกทางหนึ่งค่ะวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานระยองคุณวัชรพลสารสอนนะคะท่านอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ท่านผอ.คะตอนนี้เนี่ยที่เป็นช่วงของการประชุม APEC เรามีกิจกรรมการท่องเที่ยวหรือว่ามีแพ็กเกจในส่วนของการดึงดูดนักท่องเที่ยวยังไงบ้างคะตอนนี้
ครับก็ในช่วงประชุมเอเปกนะครับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับก็มีโปรโมชั่นดีๆจูงใจ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวเพื่อที่จะให้เดินทางออกมาท่องเที่ยวในภาคตะวันออกโดยเฉพาะระยองจันทราดนะครับ 3จังหวัดนะฮะเราจะมีเป็นโปรแบบเอเปก
ค่ะ
Hot Deal นะครับ อันนี้ก็เป็นโปรที่แบบนักท่องเที่ยวจองแล้วจะได้ส่วนลด ราคาห้องพักมูลค่า500 บาทนะครับกับโรงแรมที่เข้าร่วมกิจกรรมกับททท.ครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เนี่ยมีผู้ประกอบการเข้าร่วมกิจกรรมมากน้อยแค่ไหนคะแล้วก็ในส่วนของการคาดการณ์ว่านักท่องเที่ยวเนี่ยค่ะจะเดินทางมาท่องเที่ยวประมาณเท่าไหร่คะ
จริงๆถ้า3จังหวัดเลยนะฮะที่ทำโปรโมชั่นโปรเอเปก
ค่ะ
Hot Deal เนี่ยฮะ อย่างระยองเนี่ยมีกลุ่มโรงแรมที่เข้าร่วมประมาณ14แห่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทาง จันทบุรีนี่20นะฮะตราด จังหวัดตราดนี่ประมาณ30ก็เป็น64ที่นะฮะ
ค่ะ
จริงๆในกลุ่มของนักท่องเที่ยวที่เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยในช่วงนี้เป็นช่วง high season นะครับก็จริงๆเข้าช่วง high เนี่ย อัตราการเข้าพักในพื้นที่ส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณ 70% อยู่แล้วนะครับก็ในแต่ละพื้นที่ก็มีห้องพักที่แตกต่างกันนะครับแต่ว่าในส่วนของโปรเอเปกที่ทำ3จังหวัดแล้วก็ช่วง16 พฤศจิกายนไปถึง30 ธันวาเฉพาะวันธรรมดานะครับอันนี้ก็จะมีห้องพักทั้งหมดเนี่ยประมาณ 1,010 นะครับ3พื้นที่นะครับก็มีระยอง310ตราด310แล้วก็โทษทีตราด400จันทบุรี300นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเหมือนโปรที่แบบจูงใจในนักท่องเที่ยวในช่วงมีประชุมเอเปกคนกรุงเทพหรือปริมณฑลที่อยาก ได้รับเป็นวันหยุดนะครับก็จะออกเดินทางมาท่องเที่ยวจังหวัดระยองจันทราดนะ
แสดงว่าช่วงนี้ก็คือจะเกิดมุดเม็ดเงินที่มาหมุนเวียนในพื้นที่มากขึ้นเลยใช่ไหมคะบอกได้ไหมคะว่าน่าจะประมาณเท่าไหร่คะ
จริงๆถ้า คิดเป็นภาพรวมทั้งเดือนนะครับเนื่องจากว่า โปรเอเปกนี่ก็จะเป็นช่วงเป็น hot deal บางช่วงนะครับแต่ว่าถ้าอัตราการเข้าพักในช่วงนี้นะครับถ้า OR อยู่ประมาณ 70% เนี่ยรายได้ต่อเดือนที่หมุนเวียนอยู่ก็เป็นประมาณ 1,000 ล้านนะครับที่สะพัดอยู่ในแต่ละพื้นที่นะครับซึ่งอย่างจังหวัดระยองอย่างเงี้ยจำนวนห้องพักอยู่ประมาณ
ค่ะ
15,000 ห้องนะครับถ้า OR 70% หรืออัตราการเข้าพัก 70% เนี่ยก็จะมีเงินหมุนเวียนอยู่ประมาณสัก 1,000 ล้านนะฮะตัวนี้จำนวนท่องเที่ยวก็ประมาณ
ค่ะ
เกือบล้านนะฮะถ้าเฉลี่ยต่อเดือนในช่วง High Season นะครับ
ค่ะสถานที่ท่องเที่ยวแนวไหนอะคะที่จะถูกเลือกเข้ามาท่องเที่ยวแล้วก็ได้รับความนิยมอะค่ะ
จริงๆอย่างภาคตะวันออกเนี่ยโดยเฉพาะ3จังหวัดที่ทำโปร hot deal นะครับอย่างระยองจันทร์ตราดเนี่ยหลักๆก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องทะเลนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
หลักๆเราขายทะเลอยู่แล้วซึ่งทะเลในช่วงนี้จะมีความสวยงาม มากๆนะฮะคือคลื่นไม่แรง น้ำจะใสนะฮะดังนั้นเหมาะกับการ คือ Sea Sand Sun ก็ยังเป็นจุดขายเหมาะกับกิจกรรมดำน้ำ กิจกรรมเล่น SUP หรือคายักในพื้นที่รอบเกาะเสม็ดหรือทางเกาะช้างเงี้ยนะฮะก็
ค่ะ
เป็นอีกจุดหนึ่งแต่นอกจากนั้นก็อย่างระยองเนี่ยก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างสวนพฤกษศาสตร์ระยองเนี่ยนะฮะก็เป็น
ค่ะ
unseen 1 ใน 25 unseen ททท.ก็ยังเป็นอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยว วันหยุดเนี่ยประมาณ 1,500 คนเกือบ 2,000 คนต่อวันนะฮะที่เข้าไปเที่ยวอันนี้ก็สวยงามมากแล้วก็อีกจุดที่ไม่แพ้ทางภาคเหนือในตอนนี้นะครับอย่างโซนที่เป็น แคมปิ้งเขาจุกนะฮะตรงเนี้ยทางโซนทางเขาชะเมาของระยองเนี่ยก็ยังเป็นอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวกลุ่มแบบ Gen X Gen Y นะครับชอบแบบแคมปิ้งชอบทำอาหาร
ค่ะ
สัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิดนั่นก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวค่อนข้างหนาแน่นนะครับ
ค่ะ
ค่ะในช่วงนี้มีข้อกังวลเกิดขึ้นนะคะจากการคาดการณ์ว่าจะมีการกลับมาใหม่ของโควิดสายพันธุ์ใหม่ที่ติดง่ายขึ้นนะคะในส่วนของภาคการท่องเที่ยวเราวางมาตรการในส่วนของการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดอย่างไรบ้างคะ
ครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับในส่วนของททท.เองเนี่ยเราก็ไม่ได้ นิ่งนอนใจนะครับ แล้วก็ในส่วนของสาธารณสุขจังหวัดหรือจังหวัดระยองเองก็ดีเนี่ยจะมีการประชาสัมพันธ์แล้วก็ชี้แจงให้กับผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวหรือส่วนราชการเองเนี่ยรับทราบข้อมูลอยู่ตลอดนะฮะ
ค่ะ
อย่างน้อยเนี่ยเรื่องของการ ใส่แมสหรือว่าล้างมืออยู่ตลอดเนี่ยอันเนี้ยหรือมีแอลกอฮอล์เจลนะครับที่บริการนักท่องเที่ยวการเว้นระยะห่างคือมาตรการเนี่ยก็ยังไม่ได้ละเลยหรือไม่ได้ ยกเลิกทั้งหมดนะครับยังดำเนินการอยู่แล้วก็ประเด็นที่2เนี่ย ในส่วนของสถานประกอบการเนี่ยทท.ก็ยังมีการ รณรงค์แล้วก็มีการ ประชุมแล้วก็ชี้แจงผ่านช่องทางโรงแรมหรือสถานประกอบการที่ได้มาตรฐานชาหรือชาพลัสนะครับในพื้นที่อันนี้จะมี มาตรฐานเกี่ยวกับสุขอนามัยอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าถ้าเห็นสถานประกอบการเกือบ10ประเภทที่ได้ป้ายหรือโลโก้ที่ขึ้นเป็นชานะครับนั่นก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งในการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวนะฮะ อีกส่วนทางททท.หรือการท่องเที่ยวประเทศไทยเองก็ดีเนี่ยเพิ่งมีการ จัดการอบรมนะฮะการเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับเนี่ยประมาณ5พื้นที่ทั่วประเทศอย่างภาคตะวันออกก็มีจัดที่ระยองนะครับมีผู้ประกอบการจากประมาณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
7-9 จังหวัดภาคตะวันออกเนี่ยเข้าร่วมประมาณ500กว่าคนนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางที่ทางท่านผู้ว่าการทท.ได้เตรียมพร้อมเพื่อที่จะ ติดอาวุธแล้วก็สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับแนวทางหรือมาตรการในการที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงเข้าไฮซีซั่นนะครับ
ค่ะทีนี้อีกแค่ช่วงเดือนกว่าๆค่ะก็จะเป็นช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ตรงนี้ทางจังหวัดระยองเองมีการเตรียมแผนในการดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่ยังไงบ้างแล้วหรือยังคะ
จริงๆอันนี้เราก็มีแผนที่จะกระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่ตลอดนะครับเพราะว่า
ค่ะค่ะ
อย่างเช่นโปรโมชั่นดีๆอย่างเรื่องของฮอตดีลอย่างเงี้ยนะครับเอเปกเนี้ยก็เป็นอีกช่วงหนึ่งที่เราจะกระตุ้นวันธรรมดาถูกไหมฮะเพื่อที่จะ กระจายความหนาแน่นในวันหยุดให้มาวันธรรมดามากขึ้นอันนี้ก็เป็นโปรอีกโปรหนึ่งที่ทท.ได้ดำเนินการแล้วแล้วก็นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีในพื้นที่ของจังหวัดระยองเรามีกิจกรรม ระยอง Weekday นะครับอันนี้จะจัดเป็นแบบ Let's See ระยองนะฮะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เราร่วมกับทาง ผู้ประกอบการซับคายักอันนี้คือถ้านักท่องเที่ยวซื้อตั้งแต่200บาทขึ้นไปฮะก็เหมือนกับจะได้ส่วนลดมูลค่า100บาทซึ่งประมาณเกือบ14แห่งในระยองเนี่ยไม่ว่าจะเป็น สวนพฤกษศาสตร์ระยองหรือโซนใหญ่ตรงเขาจุกอย่างเงี้ยนะฮะก็จะมีกิจกรรมการบริการซับคายักของผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการอันนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องของโครงการที่เรากระตุ้นกลุ่ม corporate นะฮะอันนี้ก็พูดง่ายๆคือกลุ่มไมซ์เนี่ยอันนี้ก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่ทางทท.สำนักงานระยองมีกิจกรรมกระตุ้นนะครับถ้ากลุ่ม
ค่ะ
corporate จากโรงงานอุตสาหกรรมอะไรต่างๆเนี่ยมาประชุมสัมมนาพักค้างที่ระยองเนี่ยเราก็จะมีมอบสิทธิประโยชน์เรื่องไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทำ CSR ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ
ค่ะ ค่ะ
หรือปลูกป่าหรือปลูกหญ้าทะเลหรือมี กิจกรรมสนับสนุนเรื่องอาหารให้กับคณะที่เข้าร่วมโครงการกับทท.อันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มประชุมสัมมนาที่เราเน้นอยู่นะครับ ในเรื่องที่3ที่ตอนนี้ในพื้นที่ได้ดำเนินการอยู่ก็จะมีเรื่องของอีเวนต์นะครับ
ค่ะ
อย่างของระยองเนี่ยก็จะมีอีเวนต์หลากหลายรูปแบบที่จะสามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่เป็น sport lover ชอบ แนว adventure เนี่ยก็จะมีอย่าง 25 ถึง 27 พฤศจิกาเนี่ยก็จะมีเรื่องของเขาน้อยออฟโรดอันนี้คือกลุ่มที่ชอบกิจกรรมออฟโรดนะครับก็มาเที่ยวชมในงานนี้ได้นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของ
ค่ะ
ในต้นธันวานะครับไม่ว่าจะเป็น ของภูมิบุรีศรีระยองเงี้ยฮะก็เป็นชุมชนเก่าย่านยมจินดามีทั้งร้านคาเฟ่เก๋ๆร้านอาหารแล้วก็จะมีกิจกรรมการแสดงที่
ค่ะ
ย้อนยุคของจังหวัดระยองอันนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่น่าจะดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่แล้วก็เทศกาลถัดไปเนี่ยก็จะมีเรื่องของเที่ยวทะเลหาดบ้านเพเกาะเสม็ดนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกกิจกรรมที่จะดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาสำหรับสายที่ชอบกินนะฮะชอบทานอาหารทะเล
ค่ะ อืม ค่ะ
ชอบฟังดนตรีเพราะๆนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นอีกอีเวนท์ที่สามารถดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาได้
ค่ะ
ในช่วง
ค่ะ
ปี ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็จะมีกิจกรรมเข้าดาวด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ เรียกได้ว่าเตรียมไว้แน่นๆจุกๆเลยสำหรับนักท่องเที่ยววันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับท่านผอ.วัชรพลสารสอนผอ.ททท.สำนักงานระยองค่ะที่ร่วมพูดคุยแล้วก็ให้ข้อมูลกับเราขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ